สวัสดีครับ กุมารดำ มวยไทยครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลดีๆ ในศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สัปดาห์นี้ผมรักใครชอบใคร เดี๋ยวได้ติดตามกันอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ กลุ่มมวยพักยกจวบเข้าไปครับ โดยบิ๊กคลองเตยครับ ขอบคุณรถสวยจ่าเจต และก็ขอบคุณ แอท อาร์ วัน ยูฟ่า เก้าเก้า ใครสนใจที่จะลุ้นมวยครับ แอดไลน์เข้าไปสมัครได้ที่ แอท อาร์ วัน ยูฟ่า เก้าเก้า คู่เปิดรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มวย หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเมฆพรัญชัย พบกับทางด้านยอดพนมทวน สิทธินายกอนงครับ หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์เป็นมวยเล็กๆ ไอ้เจ้าเมฆเนี่ย มวยจากนครศรีธรรมราชครับ ลูกศิษย์ของโกเดะพรัญชัย อดิเทพวรพันธ์ ผลงานช่วงหลังของเจ้าเมฆนะครับ ก็มีชนะน็อกน้องฟาร์มเดชเพชรสีทองครับ แล้วก็ชนะน็อกน้องโอชอเลืองรำนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยสะดุดแพ้นะครับที่นนทบุรีครับ วันนั้นแพ้เจ้าฟันลุส ที เอ็น มวยไทยนะครับ ต่อยไปที่อตกสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแจ้งเกิดทำฟอร์มสวยเลยสองไฟหลัง ส่วนคู่ต่อกรของเขาครับ ยอดพนมทวนสิทธินายกอนงครับ สามผลงานหลังครับ ชนะคะแนนพุทธเพชรเกษม ชนะคะแนน บี เอ็ม จักรยานมวยไทยครับ ล่าสุดสะดุดแพ้คะแนนพลอยขาวจอพัทยานะครับ ใต้กับอีสานเจอกันครับคู่นี้ครับ เจ้าเมฆเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลย หลักเหลี่ยมดีนะครับ ส่วนทางด้านยอดพนมทวนครับ ยอดพนมทวนเนี่ยนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับ แล้วก็อาวุธหนักแล้วก็รุนแรงนะครับ พูดถึงคู่นี้เลทเปิดเนี่ยอยู่ที่เมฆพรัญชัยนะครับ ได้เปรียบ สิบต่อเก้า นะครับ ถือว่าคู่ขี้นะครับ เกมคู่นี้ส่วนตัวครับ ก็ยังมองว่าเมฆพรัญชัยเนี่ยฝีมือจัดจ้านกว่า ดูว่าน่าลงทุนนะครับ สีเสื้อข้อค่ายการฟิตซ้อมนะครับ เล่นค่ายใหญ่ไว้ก่อนไม่เสียเปรียบ ฉะนั้นแล้วคู่แรกเนี่ยผมชอบไปที่เมฆพรัญชัยครับ คู่ที่สองครับ แสงมรกตพอเจริญแพทย์ครับ ก็พบกับทางด้านเข็มพรัญชัยครับ แสงมรกตต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้า แสงมรกตหรือยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ เป็นมวยซ้ายฝีมือครับ ก่อนหน้านี้เขาหยุดพักไปเนื่องจากว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็ไปเป็นทหารครับ สำหรับแสงมรกตชื่อชั้นมวยเนี่ยดีกว่านะ แสงมรกตเนี่ยเป็นมวยจากโคราชครับ สายจากโคราชแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์ครับ อยู่ปลวกแดงระยอง อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์นะครับส่วนเจ้าเข็มเนี่ยมวยจากกระบี่แต่ว่ามาซ้อมที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชอยู่กับโกเดะพรัญชัยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย นะครับเจ้าเข็มเนี่ยไม่ได้เจอกับแสงมรกตนะครับแต่ว่าแสงมรกตมาเสริมแทน ด้วยชื่อชั้นที่ดีกว่านะครับการผ่านมวยดีกว่าแสงมรกตเลยต้องต่อน้ำหนักให้เข็มสองปอนด์ด้วยกันนะครับมาดูผลงานหน่อยครับแสงมรกตเนี่ย ช่วงหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนกำชัยพรหลักบุญครับแพ้คะแนนณรงค์ชัยสิทธิ์จอมยุทธ แล้วก็ล่าสุดครับไปเคลื่อนไหว ที่จังหวัดนครราชสีมาครับชนะน็อกขุนพลน้อยพยับคำพันธ์ครับยกที่สาม ส่วนเข็มพรัญชัยครับแพ้น็อกให้กับตวงทรัพย์ต่ออิทธิพรหรือสอสละชีพนะครับ แล้วก็มาชนะน็อกเพชรศักดาสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับล่าสุดครับ ก็โชว์ไว้สวยเลยครับสำหรับเจ้าเข็มชนะน็อกเพชรสมสุขสอภาราชนะครับ ถือว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่แพ้น็อกไอ้เจ้าตวงทรัพย์แล้วสองไฟหลังโชว์สวยจริงๆครับชกไม่ครบห้ายกทั้งสองไฟเลยแต่ส่วนตัวครับมองว่าเกมแบบนี้ครับเกมดวลจังหวะฝีมือ นะครับกินเจ้าแสงมรกตยากหน่อยนะครับคู่นี้ต่อสองปอนด์มีผลหรือไม่ครับสำหรับแสงมรกต รองคู่เอกครับเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรนะฮะเจอกับทางด้านสิบแสน หยงเพชรเกษมครับหรือเจ้าสิบแสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์กสิบแสนสอแสนแก้วคนเดียวกันครับเจมส์ศักดิ์เนี่ยมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรอยู่ที่ซอยเหม่งจ๋ายครับ ผู้พันแอลครับพันโทหญิงพนิชาธีระเดชพงษ์เนี่ยดูแลอยู่นะครับ ผลงานช่วงหลังนะครับของเจ้าเจมส์ศักดิ์เนี่ยก็มี แพ้น็อกจรวดศึกกกรรมนาถครับแพ้น็อกนักรบแฟร์เทคนะครับแล้วก็แจ้งเกิดด้วยการเอาชนะน็อกนักชกจากอาร์เจนตินาครับวันนั้นไปชกมวยสามยกนะครับผ่านทางช่องแปด ส่วนคู่ต่อกรนะครับก็คือเจ้าสิบแสนครับสิบแสนในมวยจากสกลนครครับซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานครับคุณเบี้ยว ทองอินแม่นสอนนาราเนี่ยดูแลอยู่นะครับ ก็มี แพ้ศิวกรเกียรติเจริญชัยแพ้เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขแพ้รุ่งแสงตะวันสอภาราชสามผลงานหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับแต่ว่าเป็นการแพ้เบียดมาโดยตลอดสำหรับสิบแสนทำยังไงราคาก็ไม่มานะครับสถิติคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสองครั้งด้วยกันที่ช่องเจ็ดนะครับเจมส์ศักดิ์ชนะทั้งสองครั้งนะครับ ชนะด้วยลูกหลักลูกเหลี่ยม สิบแสนเนี่ยเดินเปิดเกมจริงครับ แต่ว่าหลักเหลี่ยมจังหวะฝีมือสมองมวยเป็นรองนะครับ แล้วก็เวทหนึ่งร้อยสามสิบสี่เจมส์ศักดิ์ก็ถือว่าเป็นเวทสบายๆของเขานะครับ ส่วนเจ้าสิบแสนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็บีบอยู่นิดนึงครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยภาษีของเจ้าเจมส์ศักดิ์จะดูดีกว่านิดๆครับสำหรับไฟนี้ เอาละครับมาดูคู่เอกของรายการครับพระจันทร์ฉายคลองสวนภูรีสอร์ทครับพบกับรณชัยตอรามินทาคู่นี้ตกลงกันน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับ ใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งวันนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายชนะไว้ครับที่สนามมวยลุมพินี วันนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองเกมสามยกพระจันทร์ฉายถือว่าโชว์ได้ดีครับนำไปก่อนหลายช่วงตัวก่อนจะมายกที่สี่เนี่ยพระจันทร์ฉายไปพลาดโดนศอกของรณชัยแตกกลับมาเจียวจ้าวเลยแต่ทำไปทำมารณชัยไปเจอเหลี่ยมพระจันทร์ฉายล้มลงไปทำให้สถานการณ์พระจันทร์ฉายเนี่ยยิงยาวเลยนะครับก็คุมสถานการณ์ชนะไปได้ในวันนั้น แต่เดินทางมาวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นเวทของเจ้ารณชัย นะครับพระจันทร์ฉายพองขึ้นมานะครับ ซึ่งเวทเก่งของพระจันทร์ฉายก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นเวทเล็ก ครั้งนี้ปล่อยมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เวทเป็นของรณชัยนะครับแต่เรื่องการฟิตซ้อมนี่หายห่วงเลย พระจันทร์ฉายซ้อมอยู่ พี เค แสนชัยได้ปล้ำได้ทวนเชิงกับพวกฉมวกทองนะครับได้ทวนเชิงกับก้าวหน้า นะครับแล้วก็มีอาจารย์ปุ๋ยเนี่ยมาทวนเชิงเรื่องหมัดให้ด้วยนะครับซ้อมหมัดแบบมวยสากลเลยนะครับเสริมอาวุธอย่างดีส่วนรณชัยเนี่ยซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมีนบุรีครับ ได้เจ้าซื่อสัตย์นะครับเมสซี่สกุลชัยเล็ก มาช่วยปล้ำช่วยซ้อมให้นะครับเรื่องการซ้อมนี่ไม่หนีกันนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับสำหรับรณชัยอ่ะเดี๋ยวไปดูฟอร์มกันหน่อย นะครับเจ้าพระจันทร์ฉายเนี่ยนะครับก็มีแพ้คะแนนให้กับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับแล้วก็มาต่อยมวยสากลครับ ชนะคมพยัคฆ์ครับ ชนะคมพยัคฆ์ทีซีมวยไทยในรูปแบบมวยสากล แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเจอกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ นะครับเอาชนะคมเพชรล้างตาได้ที่สนามมวยลุมพินี ส่วนเจ้ารณชัยครับ ช่วงหลังนี่ผลงานสวยมากๆหกไฟต์ยังไม่แพ้ใครครับ ชนะชายล่าพอหลักบุญครับชนะเสาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมชนะฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ ในไฟต์ล่าสุดนะครับหกไฟต์ไร้พ่ายครับสำหรับรณชัยผลงานดีมากๆนะครับ เวทอยู่ที่รณชัยนะครับแต่ความไวอยู่ที่พระจันทร์ฉาย เอาละครับมาถึงช่วงฟันธงลงความเห็นกับกุมารดำนะครับ คู่แรกครับผมชอบไปที่เมฆพรัญชัยครับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เด็กคนนี้นี่เต็มเวทแล้วนะครับสำหรับเมฆพรัญชัยเป็นเด็กที่ฝีมือมวยดีหลักเหลี่ยมดีแล้วก็ข้อค่ายการฟิตซ้อมเยี่ยม นะครับเลทเปิดเจ้าเมฆสิบเก้าผมมองว่าน่าลงทุนไปที่เมฆก่อนแล้วก็หาจังหวะขยับขยายครับ คู่ที่สองครับแสงมรกตพอเจริญแพทย์ต่อสองปอนด์ให้กับทางด้านเข็มพรัญชัยนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยอยู่ที่เจ้าแสงมรกตอย่างแน่นอนเสียเปรียบแค่เวทและก็แรงปะทะแต่ส่วนตัวแล้วมวยชิงฝีมือครับยังชอบไปที่แสงมรกตพอเจริญแพทย์เก๋าเกมกว่าจะเอาชนะเข็มพรัญชัยครับ ส่วนรองคู่เอกครับเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรกับสิบแสน หยงเพชรเกษมครับ คู่นี้ผมฟันตรงไปที่เจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรชนะมาสองครั้งแล้วและไฟนี้ร่างกายเจมส์ศักดิ์ดีมากๆนะครับผมให้สามดาวครับสำหรับเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชร และปิดท้ายครับที่คู่เอกของรายการ ยังชื่นชอบไปที่ พระจันทร์ฉายคลองสวนภูรีสอร์ท เร็วกว่า แรงกว่านะครับแล้วก็พลิ้วกว่า นะครับแล้วก็เคยชนะมาด้วยปล่อยมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ดูแล้วไม่เป็นปัญหาครับส่วนตัววัดไปที่พระจันทร์ฉายขยับขยายได้แน่ และนี่คือทัศนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับในศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้ไม่ผิดกติกาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือทัศนะก่อนเกมการแข่งขันแพ้ชนะไม่มีใครรู้นะครับเพื่อนๆครับก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็จะนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ติดตามไลฟ์สดหลังชั่งน้ำหนักได้นะครับวันอาทิตย์นะครับเวลา เก้าโมงโดยประมาณ วันนี้กุมารดำลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ